น่าน จังหวัดอะไรไปกี่ครั้งก็ตกหลุมรัก อย่างรอบนี้ไปน่านก็ไปเจอกับคาเฟ่ที่มีน้องวัวสุดน่ารัก และวิวที่อลังการงานสร้างมากๆ ใครชอบภูเขาบอกเลยต้องฟินกับวิวที่นี่ จากนั้นไปนอนโฮมสเตย์ที่รายล้อมไปด้วยทุ่งนาและภูเขา แต่ละที่คือบรรยากาศดี ดูแลดี อาหารคือน่ากินมากๆ และเอาใจสายชิคกับที่พักและคาเฟ่ไม่ลับเชียงกลาง หนึ่งในอำเภอของน่าน คืออยู่ท่ามกลางธรรมชาติและริมแม่น้ำน่านเลย ปิดท้ายกับสายมูสายเที่ยววัด ทริปนี้พาไปชมความสวยงามของวัดเก่าแก่ ที่หลายคนอาจจะยังไม่เคยเที่ยว ในอำเภอปัวและเชียงกลาง ตามไปดูกันว่าน่านทริปนี้จะน่าเที่ยวตามแค่ไหน
อันนี้คือหลังจากที่เราขับรถมาก็คือจะเห็นกับวิวแบบนี้เลย นี่ตรงนี้ก็คือจะเป็นโซนคาเฟ่มีชิงช้า เนาะตรงนี้คือ เพิ่งทำเป็น คาเฟ่เนาะนี่เลยก็จะมีน้องวัว อันนี้คือเป็น ที่สำหรับน้องวัวอยู่เนาะตอนนี้คือลงไปข้างล่างอยู่ คือเป็นคาเฟ่ที่วิวดีมากๆเลยดู ก็คือหันหน้าเข้าภูเขาเลย แล้วก็ด้านล่างก็คือจะมีน้องวัวเดินอยู่เนาะ คือสวยมาก วิวหลักล้านจริงๆ นี่เดี๋ยวพาเข้าไปดูด้านในคาเฟ่เนาะนี่ และนี่ก็คือมุมถ่ายรูปเนาะบอกเลยว่าเป็นไฮไลท์ของที่นี่ ก็จะได้เห็นทั้งวิวภูเขาวิวหมู่บ้านแล้วก็ ด้านหลังเราคือจะเป็นน้องวัวเนาะ นี่เลยคือน่ารักมากๆนี่ ก็เป็นอีกหนึ่งพิกัดเนาะสำหรับสายชิลเนาะนี่เลย ก็ตรงนี้คือนอกจากมีคาเฟ่แล้วก็ยังมีลานกางเต็นท์เนาะสามารถมาเล่นกับน้องวัวมาถ่ายรูปได้เนาะนี่ด้านหลังเราคือดีมาก วิวสวยมาก ก็คือแนะนำว่ามาตอนเช้าก็จะเจอหมอกส่วนเย็นๆก็คืออากาศก็จะดีแดดไม่แรงมากก็จะเห็นวิวสวยๆนี่ ด้านหลังก็คือคาเฟ่ หันหน้าคือไปนู่นเลยหันหน้าเข้าหาวิวเลยเนาะ นี่ มาชิมกาแฟกันเนาะนี่เราได้มาแล้วอเมริกาโน่ส้มจี๊ดหรือมะปรี๊ดเนาะก็คือเป็นอเมริกาโน่ที่ผสมผลไม้ เดี๋ยวลองมาชิมกัน สำหรับมะปรี๊ดหรือส้มจี๊ดเนี่ยเรายังไม่เคยกินเลยเดี๋ยวลองมาดูรสชาติเป็นไง นะ ดีนะ ก็คือมีความเป็นกาแฟแล้วก็ ความเปรี้ยวอมหวานจากมะปรี๊ดหรือส้มจี๊ดเนาะก็คือใครเหนื่อยๆร้อนๆมานี่คือ สดชื่นเลย เป็นอีกหนึ่งคาเฟ่ที่ใครชอบนั่งชิลชอบหาวิวคนที่ชอบวิวสวยๆเนาะแล้วก็มาเล่นกับน้องวัวอะไรเงี้ยก็เป็นอีกหนึ่งคาเฟ่ในน่านในปัวเนาะที่แนะนำเลยว่าต้องมาลอง ชิมกาแฟชมวิวถ่ายรูปเล่นกับน้องวัวโอเคก็เดี๋ยวเราเก็บบรรยากาศรอบๆให้ดูเนาะไป และเราก็มาถึงอีกหนึ่งที่พักของปัวนะครับ ก็เป็นที่พักเปิดใหม่เนาะอยู่กลางทุ่งนาเลยกับบ้านนามนเทียนเนาะนี่อยู่ที่ปัวเนาะสำหรับตรงจุดนี้ก็คือจะเป็น ไว้ถ่ายรูปมานั่งเล่นชิลๆเนาะ นี่พาดูก่อนเป็นอีกหนึ่งที่พักที่อยู่ท่ามกลางบรรยากาศทุ่งนาเลย บรรยากาศดีมากเนาะ นี่ เอเฟมที่เรามานอนคืนนี้นี่เพิ่งเปิดใหม่เลยนะครับ เดี๋ยวตอนนี้คือเรามานอนตอนที่เขาเพิ่งทำเสร็จใหม่ๆเลยกำลังจะเปิดเนาะ ก็เดี๋ยวเราจะไปดูห้องริมซ้ายสุดเนาะ และนี่ก็คือด้านหน้า ห้องพักเนาะนี่บริเวณด้านหน้า ก็คือจะมองเห็นภูเขามองเห็นวิวเลยก็ด้านในก็คือเข้ามาคือจะมีโซฟาเตียง แล้วก็ โต๊ะเครื่องแป้งพร้อมตู้เย็นละเครื่อง ดริปกาแฟเนาะที่ดริปกาแฟ ห้องพักมีแอร์ด้วยนะครับ ต่อให้หนาวแค่ไหนก็มีแอร์ให้ยิ่งมาช่วงหน้าหนาวคือปัวจะ หนาวมากและนี่คือวิวที่เราจะเห็นจาก เตียงนอนนะนี่เลยวิวแบบนี้เลย คือเป็นวิวภูเขาทุ่งนาและสายหมอกคือดีงามมาก เดี๋ยวเราไปดูห้องน้ำกันนี่เลย เข้ามาก็จะเจอ อ่างล้างหน้า แล้วก็ ชักโครกแล้วก็มีอ่างให้ด้วยอ่างให้แช่ มองวิวแบบนี้เลยโอ้โห วิวสวยมาก ก็มองแช่น้ำไปแล้วมองวิวภูเขามองหมอกไปเนาะ ก็เรียกว่า
สำหรับที่นี่นะก็เรียกว่าเป็นอีกหนึ่งที่พักในปัวที่แบบน่ามาพักมากๆ เพราะว่า location ดี มีทั้งภูเขาสายหมอกและต้นข้าวเนาะใครที่กำลังหาที่เที่ยว หรือหาที่พักผ่อนช่วงฤดูหนาวเนาะ ก็มาน่านก็ลองดูที่นี่กันได้เนาะโอเค เย็นแล้วเดี๋ยวเราไปดูเมนูอาหารของที่พักนะครับว่ามีอะไรบ้าง แอบเห็นก็คือมีชุดหมูกระทะแล้วก็มีขันโตกเนาะก็เดี๋ยวไปดูกันว่าเป็นยังไง มาเริ่มที่เซตหมูกระทะก่อนเนาะ นี่เลยก็จะมี เซตหมูแบบแน่นๆนะ แล้วก็ ตัวผักเนาะชุดนี้คือจะอยู่ที่ 399 แล้วก็ถ้าเป็นขันโตกเนาะเลือกขันโตก ขันโตกก็จะมีกับข้าว 1 2 3 4 5 5 6 อย่างเลย ก็จะมี น้ำพริกอ่องเนาะแล้วก็มียำจิ้นไก่เมืองนี่เมนูนี้น่ากินมากยำจิ้นไก่เมืองไส้อั่วแล้วก็อันนี้เขาจะเป็นลาบเหนือเนาะ ลาบคั่วเหนือแล้วก็อันนี้คือหมูสับปลาเค็มทอด ซึ่งไม่เคยกินเหมือนกันเดี๋ยวลองชิมดู นี่เนาะนี่ สวัสดีตอนเช้าครับทุกคน ก็เมื่อคืนนี้เรานอนกันอยู่ที่ปัวอีกคืนหนึ่ง ก็ เช้านี้ก็ตื่นมาพร้อมกับทุ่งนาแล้วก็ภูเขาและหมอกเนาะ แต่หมอกก็คือจะเกาะอยู่บนเขาเนาะเห็นแล้วแบบสดชื่นมากๆ ก็เดี๋ยวเราจะมาดูอาหารเช้าของวันนี้กันเนาะนี่บ้านที่เราพักก็คือเป็น A-frame หลังนี้เนาะและนี่นะครับก็คือเซตอาหารเช้าของที่พักเนาะ ก็จะเป็นไข่กระทะแล้วก็มีข้าวต้มเนาะ ก็นั่งกินกับ บรรยากาศวิวภูเขาแบบนี้เลย มีหมอกด้วย ก็สำหรับใครที่มาเที่ยวน่านเนาะแล้วมาที่อำเภอปัวเนาะก็ส่วนใหญ่ก็คือจะไปเที่ยวธรรมชาติเที่ยววัดเนาะแล้วก็คาเฟ่ต่างๆ และอีกหนึ่งพิกัดที่หลายคนอาจจะไม่รู้จักเนาะก็คือเป็นวัดบ้านต้นแหลงเนาะเป็นอีกหนึ่งวัดที่ มีความเป็นมายาวนานแล้วก็โบสถ์มีอายุหลายร้อยปีเนาะคือเป็นโบสถ์โบราณที่หาชมได้ยากเนาะใครที่มาเที่ยวปัวก็คือสามารถเข้า แวะเข้ามาไหว้พระมาชมได้เดี๋ยววันนี้แหละเดี๋ยวเราจะพาเข้าไปดูด้านในตัวโบสถ์เนาะว่ามีเป็นยังไงบ้างเนาะ อันนี้คือด้านหน้าโบสถ์หลังใหม่เนาะ โอ้ คือด้านในสวยมากมีความเก่าๆของหลังคาอยู่นะ ก็คือน่าจะทำเลียนแบบโบสถ์หลังเก่าเนาะ แล้วก็มีจิตรกรรมฝาผนังด้วย เป็นวิถีชีวิตน่าจะเป็นวิถีชีวิตของคนที่นี่อะครับ
แล้วเดี๋ยวเรามาดูโบสถ์หลังเก่าเนาะที่มีอายุหลายร้อยปีนะครับ แล้วดูแบบสวยงามเนาะเป็นทรงโบสถ์โบราณเนาะนี่ และเข้ามาด้านในก็คือจะเจอกับพระพุทธรูปองค์ใหญ่เลย นี่ สวยงามมากๆเนาะ แต่โบสถ์หลังนี้ก็คือจะไม่ได้มีภาพเขียนอะไรเนาะ ก็เป็นอีกหนึ่งพิกัดนะครับสำหรับใครที่มาเที่ยวปัวเที่ยวน่านเนาะแล้วอยากมาไหว้พระมาขอพรแล้วก็มาเที่ยววัดโบราณเนาะที่มี ก็แนะนำเลยวัดบ้านต้นแหลงเนาะ สวัสดีทุกคนจากทุ่งนาปัวนะครับ นี่เลยครับที่พักกลางทุ่งนาเนาะรอบนี้เรามานอนกันที่กลางทุ่งนากับบรรยากาศด้านหลังเป็นวิวภูเขา แล้วก็ คาดว่าพรุ่งนี้เช้าน่าจะมีหมอกเนาะกับที่พักที่นี่เลย บ้านนอกคอกนาโฮมสเตย์ อำเภอปัวเนาะ ก็ มีทั้งหมด4หลังเนาะ ก็สามารถเข้ามาคือบรรยากาศดีมากเดี๋ยวให้ดูนี่เลย นี่เลยนี่คือทุ่งนาที่อยู่หน้าที่พักเนาะแล้วก็มีทางเดินสะพานให้เดินเล่นเนาะนี่เลย บ้านนอกคอกนานี่ เรามาถึงช่วงบ่ายๆเย็นเริ่มเย็นแล้วเนาะบรรยากาศคือดีลมพัดเดี๋ยวเราจะพา ไปดูห้องพักที่เราพักเนาะวันนี้เราพักบ้านยกสูง น่าจะเป็นหลังใหญ่สุดเนาะเดี๋ยวพาไปดูว่ามีกี่ห้องเนาะไปเราไปดูบ้านพักหลังนี้กันเนาะ ไปมาชมบ้านพักนะ นี่เลยเข้ามาก็คือเจอห้องใต้หลังคาอุ้ยนอนได้4คนนะครับที่ห้องนี้ที่หลังนี้เนาะ แล้วก็ด้านข้างคือเป็น อีกห้องหนึ่ง ก็คือเป็นเตียงนอนชั้นล่างคือตรงนี้สวยมากเลยเนี่ย ก็มีหน้าต่างเปิดแล้วก็ สามารถเปิดดูวิวได้ด้วยโอ้โหวิวสวย เปิดไปก็จะมีระเบียง นี่เลย ก็จะมีระเบียงเห็น วิวแบบนี้เลย นี่ออกมาเจอระเบียงแบบนี้เลย ก็เดี๋ยวจะพาไปดู ห้องน้ำเนาะห้องน้ำของที่นี่ โอ้ วิวอย่างดีไอ้ตรงนี้คือ อ่างสำหรับแช่ชมวิวเนาะ นี่วิวทุ่งนาเลยอ่ะ โอ้ดีงามแล้วก็ตรงนี้คือจะเป็น ห้องโถส้วมเนาะ นี่โอ้ โห ก็นอนได้อีก2คนเนาะเปิดเห็นวิวด้วย แล้วก็สามารถเปิดออกไปนั่งหน้าบ้านได้ด้วยนะ โอ้ เดี๋ยวเรามาดูอาหารมื้อเย็นของที่พักที่นี่กันนะครับไปก็จะมีอยู่2แบบเนาะก็จะเป็นเซตหมูกระทะแล้วก็เซตขันโตกเนาะอันนี้คือจะไม่ได้รวมกับราคาห้องเนาะนี่อันนี้คือเป็นเซตหมูกระทะก็จะมีเซตขันโตกเซตนี้เลย ขันโตกก็จะมี ปลาเผาหรือไม่ก็มีไก่ทอด แล้วก็ ไข่เจียวแกงขนุน น้ำพริกอ่องแล้วก็ผัดผักเนาะ อาหารก็คือก็ขึ้นอยู่กับวัตถุดิบที่จะหาได้เนาะ สวัสดีตอนเช้าครับทุกคนเช้านี้ครับ ทุ่งนาปัวนะครับนี่ด้านหลัง วันนี้นะครับก็อากาศดีเมื่อเช้านี้ฝนตกหนักเลย ก็หมอกก็ขึ้นตามภูเขาเต็มไปหมด ก็ถึงเวลาอาหารเช้าเนาะก็เดี๋ยวไปดูอาหารเช้าของที่บ้านนอกคอกนา ว่ามีอะไรทานกันบ้างก็จะมีเซตกาแฟดริปแล้วก็ ชาปาท่องโก๋เนาะ แล้วก็มี อาหารเช้าของเราก็คือข้าวต้ม แล้วก็มีไข่เนาะนี่ข้าวต้ม แล้วก็ผลไม้ตามฤดูกาลของที่นี่เนาะปลูกเองไร้สารพิษเนาะ มีอะโวคาโด ข้าวโพดลำไยเนาะ ก็สำหรับที่นี่คือบรรยากาศดีเนาะตื่นเช้ามาเจอสายหมอกเจอภูเขา แล้วก็เขียวช่วงนาเขียวนี่คือสวยมากนี่ และเราก็มาอยู่ที่วัดที่เชียงกลางเนาะเป็นวัดโบราณเนาะชื่อวัดหนองแดงครับอยู่อำเภอเชียงกลางก็ตรงนี้คือได้เป็นโบราณสถานวิหารไทยลื้อเนาะมีอายุหลายร้อยปีเนาะ ก็ เดี๋ยวเราจะพาเข้าไปชมตัว โบสถ์อุโบสถกันนะว่าด้านในจะมีพระพุทธรูปมี การออกแบบมายังไงเนาะนี่เป็นพระอุโบสถโบราณ นะครับ เราเข้าไปดูในโบสถ์กันนะครับนี่อันนี้คือ โบสถ์ที่มีอายุมากกว่า200ปีเนาะมีพระพุทธรูปสวยมากนั่งอยู่ บน อาสนะที่เป็น พญานาคเนาะที่นั่ง คือเป็นศิลปะโบราณที่สวยมากๆ ก็ใครมาเที่ยวเชียงกลางก็แวะมาไหว้พระขอพรกันได้เนาะ และเราก็มาถึงที่พักอีกคืน ที่น่านแล้วนะครับอำเภอเชียงกลางเนาะด้านหลังเรานี่คือเป็นห้องพักของเราเนาะเป็นสไตล์ โรงยาสูบเนาะที่แบบปกติแล้วที่น่านเขาก็จะมีการทำยาสูบแล้วก็จะมีโรงยาสูบเก่าๆเนาะที่นี่ก็คือมีการออกแบบและตกแต่งได้สวยงามมากๆก็เดี๋ยวเราก็จะพาดูข้างในคือว่าบรรยากาศด้านในเป็นยังไงเนาะแล้วก็สำหรับใครที่แบบ พัก เป็นคาบินเนาะก็คือที่นี่ก็จะมีรูปแบบที่เป็นลักษณะเป็นบ้านหลังแบบนี้ พักได้2คนเนาะเป็นคาบินแต่คือเป็นห้องน้ำแยก ก็เดี๋ยวเราพาไปดู ตัวบ้านที่เราพักก่อนแล้วก็เดี๋ยวไปพาดูตัวเล็ก บ้านหลังเล็กเนาะนี่ เลย นี่เลยเข้ามาก็ เจอ นี่ก่อนนี่แหละครับนี่ กาแฟแล้วก็แบบ ตู้เย็นเนาะมีน้ำดื่มให้ที่นี่ห้องนี้หลังนี้คือมี2ชั้นเนาะข้างล่างก็จะเป็นเตียงนอนนี่เลย แล้วก็สามารถมองเห็นวิวแม่น้ำน่านได้เลยแบบนี้เปิดกระจกออกมา นี่เลยก็ฟังเสียงน้ำไหลแบบชิลๆได้ อันนี้คือจะเป็น อ่างล้างหน้าแล้วก็จะเป็นห้องน้ำก็คืออยู่ข้างห้องอยู่ข้างเตียงนอนเลยเราไปดูกันข้างใน ปึ๊บ ห้องน้ำในนี้คือจะมีเครื่องทำน้ำอุ่นเนาะชักโครกแล้วก็ที่อาบน้ำให้เลยนี่ ตรงประตูคือแบบน่ารักมากเป็นรูปปลาเนาะสามารถเปิดออก เดี๋ยวให้ดูมุมนี้ก็จะมีเก้าอี้เล็กๆสำหรับให้เรานั่งชิลชม เป็นน้ำหรือนั่งเล่นเนาะเป็นมุมถ่ายรูปอีกมุมหนึ่งก็น่ารักเหมือนกัน โอ้ นี่ ก็เดี๋ยวเราจะไปดูบ้านพักอีกรูปแบบหนึ่งเนาะที่เป็นคาบินเนาะก็บรรยากาศก็คืออยู่ใต้ต้นไม้ใหญ่เลยเนาะต้นสักเนาะร่มรื่นมากๆนี่เลยเปิดออกมาก็คือ ห้องพัก เป็นแบบนี้เลย คือแบบน่ารักมากก็มี2เตียงเนาะสำหรับคนที่มาพัก2คนเนาะหรือจะมาคนเดียวก็ได้เนาะในห้องพักคือมีการตกแต่งแบบ เป็นบ้านคาบินเนาะมีความเป็นแบบยิปซี หน่อยใครที่ชอบแบบใส่ใครชอบถ่ายรูปนี่คือถ่ายรูปสวยมากเลย เนาะ นอกจากที่พักแล้วคือตรงบริเวณ ในโซนที่พักก็จะมีคาเฟ่ให้มานั่งชิลมา จิบกาแฟกินเค้กกินขนมกันด้วยเนาะนี่เดี๋ยวพาไปดู คือน่ารักมากเป็นสไตล์ cottage เนาะ ลักษณะคล้ายๆแบบโรงบ่มยาสูบของน่าน นี่ครับนี่ก็จะมี มุมถ่ายรูปมุมนี้ นั่งตรงนี้เนาะถ่ายสวยมาก พาไปดูข้างในคาเฟ่เนาะบรรยากาศนี่โซนคาเฟ่เนาะนี่ แล้วนี่คือ กระเป๋าที่ทางที่พักร่วมกับ ชาวบ้านเนาะทำถักขายเนาะก็ใครมาก็มาช่วยอุดหนุนได้ ก็เป็น นี่กระเป๋าหิน ถักมือเหรอใบละ199 บาทเหลืออีกโซนนึงเนาะก็จะเป็นโซน ห้องอาหารเนาะ ก็เดี๋ยวไปดูกันว่าเย็นนี้เราจะได้ทานอะไรกัน และเดี๋ยวเราไปดูอาหารเย็นกันนะครับก็นี่เลยด้านหลังเราคือเป็น ห้องอาหารเนาะก็เปิดไฟแล้วมันบรรยากาศดีมาก มีความเป็นแคมปิ้งเนาะ นี่เลยเมนูอาหารของเย็นนี้ ก็จะเป็น ไก่ทอดมะแขว่นเนาะแล้วมีข้าวแล้วก็ น้ำพริกเนาะอ่องแล้วก็แกง อะไรสักอย่างเนาะ ก็ดูแล้วคือแบบน่ากินมากอันนี้น่าจะเป็นแกง ไก่ เย็นนี้คือเราก็กินอาหารพื้นเมืองเนาะ อันนี้คือบรรยากาศช่วงเย็น ที่ห้องอาหารเนาะ น่านั่งมากเป็นแคมปิ้งที่แบบ น่ามาพักก็เดี๋ยวพรุ่งนี้เรา ไปดูบรรยากาศรอบๆที่พักกันเนาะว่าจะมีที่ไหนน่าเที่ยวน่าถ่ายรูปบ้างเนาะ สวัสดีตอนเช้าที่เชียงกลางครับทุกคนเดี๋ยวเราจะพาไปดูอาหารเช้าของที่พักเนาะ The River Run เช้านี้มีอะไรบ้าง ก็ ที่พักก็คือจะมีข้าวต้มเป็นมื้อหลักเนาะมีข้าวต้ม จะเป็นมีขนมข้าวต้มมัดแล้วก็ ปาท่องโก๋ขนมปังเนาะแล้วก็พวกชากาแฟต่างๆรวมไปถึงอันนี้คือกินกับข้าวต้มหมู ก็สำหรับวันนี้ก็คือกินกับบรรยากาศริมน้ำเนาะ แล้วก็กินกันที่โรง ห้องอาหารเนาะที่เดิม
บอกเลยว่าใครชอบทุ่งนาภูเขาสายหมอก และอยากเจอบรรยากาศดีๆของน่าน แนะนำให้มาช่วงปลายฝนต้นหนาวของทุกปี รับรองว่าต้องหลงรักน่านเหมือนผม และสำหรับใครที่ชอบคลิปนี้ ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กับช่องไปคนเดียว หรือจะมาพูดคุยคอมเมนต์กันก็ได้นะครับ ฝากติดตามคลิปใหม่ๆต่อไปด้วยนะครับ แล้วเจอกันใหม่ทริปหน้า